สวัสดีค่ะพี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้สาวเจยบ้านหัวนาพาเลาะพาเขาคุกเขาปลาเด้อค่ะเด้อ มื้อวานบ่ได้เข้าป่าเนาะค่ะเนาะไปแล้วบ่หมานก็มื้อนี้มา ลองเบิ่งมาใกล้แหน่ข้ามเพิ่นเกี่ยวมึงควร
โอ้อยากอ้าง
เอออยากอ่าง
หันข้างบ่เห็น
ติ
ต้องหันหลังเออ ไปสวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับทุกๆท่านครับผม มื้อนี้มาไกลคือเก่าแล้วครับคำเขื่อนแก้วครับมื้อวานนี่มาอยู่เด้พี่น้องแต่ว่าบ่ได้มาพี่เลาะแถวบ้านบ่ได้ บ่มีแนวใดก็เลย
รอแถวบ้านยังตกราศีแปด
เออก็ตกราศีอยู่ดอกว่าก็คือจังอันกนิกาไลฟ์สดนั่นล่ะพี่น้อง
อันนั้นเขาไปได้
บ่มีแนวใดก็เลยบ่บ่มีคลิปลงเลยครับ
เขาไล่สดนั่นเขาได้ของเพื่อนเขามา
แม่นครับเป็นมื้อที่อัตคัดอยู่มื้อวานนี่อีกมื้อนึง
ไปรุ่น
อ่ะไปตามไปลุ้นกันเลยครับ มึงตีแหละพี่น้องดอกนี่
ปาด ขาเลิกเลย
มึงขามึงขาเอาฟังเสียง เสียงซ้ำนี่นะ
เออเสียง ดังกล่องสิซัดขวก
สาวเจเอิญมาเอาดอกนี่ละพี่น้อง ดอกยังงามยังสวยขายังอวบยังตันเหมือนเดิมครับ
โอ้ยสิปาดเสียงให้พังก็บ่ได้พัง
บ่บ่ให้ฟังดอก
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เก็บเห็ดอยู่ครับ เห็ดไข่ดอกหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไข่เขียวคือเก่าเหรอพี่น้อง
อืมปากไข่เขียว
อืมของหอมครับ
ถ้าว่าเฮ็ดมื้อนี้ห่างแล้วต้องเอา
แม่นครับต้องเอาครับ ฝนก็สิเริ่มห่างแล้วล่ะผมคิดว่าเพราะว่าฟ้าแจ้งแล้วไหมฟ้าเปิดแล้วไหมพี่น้อง
หมอกกะไลทั้งเช้า
นี่ดิ
อีหยัง
เฮ็ดหยัง
อืม
ผมมักตะขาท่านล่ะพี่น้อง ขาเห็ดอวบอวบ
ฮึ
แน่ดอกเพิ่นงามอยู่ดิ เออ ปาด
ขาดเลย
ขาเห็ดแม่อีพ่ออีแม่เอ้ย อืมมึงดอกนี่พี่น้อง
จะเบิ่ง
บานตั้งแต่อยู่ในขี้ดินเลย
ขุดอ่ะอู
ป้าด
อ่า
ขาอุ
ปาด้
ย
เลิกกันยังวะ
อุ้ย เอาขุดขุดเอาดีๆนะ
หา บ่ได้เอามีดตัวนั้น
ปาดขาเห็ดแม่อีพ่ออีแม่
แล้วมีดแป้งมา แข็งกี่ดี
อุ้ย อันซูนคิงเพิ่นนี่หอมหวนหวนเลยเด้พี่น้องนี่
หอมหอม
บ่แม่นว่าบ่หอมเด้
อือหือ
เบิ่งดอกนี่ครับพี่น้อง
งามงาม เฮ้ย ฉันห้าค้ามเลยพี่น้อง
ป่าใดขาเห็ดไข่งามสำปานี่หามาเปรียบเทียบนะพี่น้อง
โอ้ย
อืมจุ่มๆงามๆเลย
ปลาหยา
อีหยัง
ดอกไม้
อ๋อ ที่สุด โอ้มนมนมน
มันได้จังได อืมพอดีเลย นี่มันจะขุดเอา อืม บ่
อุ้ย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 ขาเห็ดไหมอุ้ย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 
ปาด
อุ้ย
เบิ่ง
ว่ามันเห็ดตูปูเนาะ คือเนาะ
คือคือหากงา
กอแดงงามๆครับพี่น้อง มาหอดมื้อนี้เห็ดก็ห่างแล้วล่ะครับพี่น้อง แต่ว่าหันพอมันก็มีแต่ดอกงามจังซี่นะแต่ว่าเห็ดเห็ดห่างอยู่ถือว่าห่างอยู่
ฝนเศร้าตก
แม่นก็อดสาอดสู้ย่างเอาครับ ทนย่างเอา จังสิพ่อสิได้จังซี่นะ ครับ
โอ้ยคือบทกดหน้าจอ มันมั่วแหม เจ้าบ่เห็นน่ะ
บ่มัว
มันเบื่อ
ปวกแม่ไม้
ไปส่ง
ไป ขับรถมามื้อเช้านี่ก็หมอกลงหนาหนาเด้พี่น้องท่านใดขับรถยามกลางคืนหรือว่าแต่เช้าแต่ดึกนี่ก็ ขอให้ระมัดระวังหน่อยเด้อครับพี่น้องเด้อ
มองลงเป็นบางพื้นที่บ่ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
อุ้ย ปกตา
เฮ้ยเดี๋ยวเบิ่งหาก่อนเด้อ
ตาบน้อย
อีก คือจัง รุ่นนมเลย นมสาวนะ มันเป็นเกี่ยวมันปูก็กำลังงามสิได้เอาเห็ดมันปูนำอยู่
อืม
ไปผัด
เก็บเอาโลด
ไปยำ
ตามจริงก็มัน เห็ดมันปูนี่แซ่บบ่แพ้เห็ดชนิดอื่นเด้พี่น้อง อีหลี
ไป
ไป
เออ
นานจังซั่นว่า เขียวองยงเลยครับ
ได้ยัง
ได้แล้ว
ภาพหนึ่งไหม
ได้แล้ว
สิ เอ๊ะฮ้อนแต่เช้า
ฮ้อนเด้นี่แดดเริ่มออกแล้วครับพี่น้อง ฮิว มาเด้อพี่ดอกหนึ่งงามๆ
กลมกิ่งเลย
ม่นลิงคิง
ติ
ม่นลิงกิ่ง
กลมลิงกิ่ง
ง่วงงามคูครับ อุ้ยดอกนี่ไหม ขอ ขอสักช็อตสิ
เอา
ดอกตูมอีกดอกนึงครับสาวเจยพ่อเฮ็ดแล้วพี่น้อง ไปไปเอาน้ำสาวเจยครับมานี่
งามคักเนาะ
งามอยู่ อันนี้ก็ดอกหน่อยเพิ่นที่เนาะ
เนี่ย
หังบ่เอาครับ
พี่ อันนี้พอได้อยู่
อืมอันนี้ได้อยู่ได้อยู่นี่
พึ่งตรง ฟาด นี่ดอกงามๆ เห็นบ่นี่
เห็น ตาดีอยู่เนาะ
พี่
ไป
อุ้ยได้แต่ดอกขาบ่ได้
ขาบ่เอาก็ได้บ่เป็นหยังพี่น้อง
เขาปลูกสายน้ำสามดอก
นำเสนอครับ สามดอกครับ
แต่ว่าถ้าอันเห็นเทิงๆน่ะมัน มันเปื่อยแหม
มันเปื่อย
คือมาบ่ทันบ่แต่บ่มีบ่เห็นห้อยคนจีมใด
บ่เห็นฮอยคนจิ้มแสดงว่าเพิ่นเฒ่าแล้ว
นึกตาคน
หนึ่งตูมสวยๆครับผม ปรากฏเห็นสองตูมครับพี่น้อง กำลังโผล่ดินเลย เห็ดแดงครับ
งาม
เอานี่นี่ของแถม โจมขึ้นมาเลยโจมขึ้นมาเลย
เอ้ยอยู่เลย
ขาวคือเขียวนี่
ขาว
โอ้เห็ดไข่ขาวอีหลีครับ นี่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  นี่คือเห็ดไข่ขาวเด้อพี่น้อง ภาคเหนือเพิ่นเอิ้นเห็ดลม เห็ดหน้าเศร้า จังซี่นะ
เออขอเด้อ เจ้าอยู่น้ำปลาดอก
เฮาอยู่นำเฮือน
อืม บ่งเขาบดูดนี่แหละจะมันได้
แม่นครับ
บ่งเขา
ตอนนี้ก็เริ่มได้ที่แล้วล่ะพี่น้อง
กูได้โอดให้
เมายากันยุง
ยังวะโอ้ยสุดยอดเลยดีอยู่
ดีครับเรื่องดีนี่ดีดีดีมึงที่ละควรห่วยห่วยอยู่ แต่ก็เมาครับ ต้องต้องแบบเฮ็ดให้ชินพุ่นล่ะ สัวสิชินนี่ก็คิดว่าสิเป็นแนวใหม่แล้วล่ะคน
ได้บ่มึงดู มึงเฮ้ย
ได้บ่ล่ะ เป็นตาล่างได้บ่
ได้
ล่างบ่ได้ก็บ่เป็นหยังดอก
เอาไปห้อยอยู่สวนเฮา
แม่นครับ
กูแล้วขึ้น
เพราะว่านี่สปอร์มันล้นแล้วเด้นี่นี่
เบิ่งหมดเลย
นี่สปอร์ล้นแล้ว
วาสนาเฮาเห็ดใครเห็ดฉันเห็ดเสาเจ้ย
นี่ล่ะ เห็ดคู่บุญคู่บารมีนี่
อืม
นี่ นี่ล่ะ บ่จำเป็นต้องเป็นเห็ดปวกครับ
มัน จังไดดอก
นี่
โอ้เห็ดปวกขี้ขันเล้าขาพี่น้องเอ้ย
ว้ายบ่ว่าแล้วนี่ล่ะเฮาโด่งดังขึ้นมากะย้อนเห็ดไข่นี่ล่ะ
แม่น ก็ยังว่า
เออ
สองปีสองปีเต็มที่สาวเจ้ยหูจักเห็ดไข่สองปีสองปีหน่อยๆสองปี แม่นหูจักจากเห็ดไข่เขียวแหมแต่กี้บ่เคยมีไดบ่เคยพอบ่เคยพบอยู่บ้านก็บ่เคยมี
แม่น อืมตะกี้ก็เก็บเห็ดทั่วทีปทั่วแดน
แม่นเก็บเห็ดหาดแน่เห็ดขี้ตะโลยแน่ไปแกงเห็ดข้าวแป้งเห็ด โอ้เห็ดโคกเห็ดสาก
เออนี่ล่ะอย่าลืมเลยนี่มีวันนี้ได้ก็เพราะแฟนคลับและก็เห็ดไข่
จังซั่น แม่นเห็ดสาวเจ้ย
แมนครับ อุ้ยอันนี้กำลังดันดินขึ้นเลยพี่น้อง
อืม
ดอกตูม
ใช่ไหม จักสิเอาจักสิอัน
โอ้ย งุ่มจุ่มกลุ่มขาโหลดพี่น้อง
อุ้ย ขาอ้วนค่ะ
นี่ดอกบานครับ อยู่น้ำกันเลยพี่น้อง
คือจังคนเหยียบเปียเหยียบหาอีหยัง
เพิ่นนอน นอนถ่า ดอกบานครับ ดอกตูม ตั้งเจินเทินเลยครับ
อืมครับ
ดันดินขึ้นเลยพี่น้อง เอางัดเลย สามดอกครับ สี่ดอกพี่น้อง จุ่มนี่ ดอกบานงามๆเลยพี่น้อง อยู่เป็นจุ่มเลยพี่น้องเห็ดไข่เขียวครับ
วิ โอ้
อืม
หอดเหือนบ่
อ๋อ
หอดคันท่าไป
งามอยู่คนสี่ดอกครับพี่น้อง
นี่ก็เรื่องนี้
ดอกที่ห้า
เขาบ่ค่อยมีปานใด
ดอกงามครับ ดอกตูมสวยๆครับ
ตีนเขา
อ่ะ
ห้อยใหญ่
ห้อยเพิ่นเอาแล้วพี่น้อง
รถเขาจังได้จัง
อันนี้เอาห้อยเก่าเพิ่นครับ โอ้ยสมัยเสียบลูกชิ้นนี่ล่ะค่ะ มื้อนี้เน้นของหอมครับพี่น้อง ของหอมของกินกับผักแซ่บ
นี่ค่อยได้
ใส่
นี่
อุ้ยเพิงหวานตัวนี้
อืม
อุ้ย ปลาดอกใหญ่แท้
นี่ดอกหน่อยมัน
ใส่
นี่
โอ้ย อุ้ยจัดการเลยครับ ของดีของมาตรฐานคือเก่าครับพี่น้อง ตัวนี้ขายาวดี อ่ะมา
มันมันพอเฮ็ดปวกรุ่นนี้ใส่มีดเลยค่ะขาบ่ยาว แล้วก็นี่เห็นบ่
เงียนบ่
แหน
<laughs> คือขาดไว้เถอะ
เบิ่งติล่ะ โอ้ย น่ะ เบิ่งติล่ะ ผ้ายังจะขาดไว้เลย
มีบ่มั่งนี่
จ้ะคนหนึ่งเห็นขี้เข็บแล้วได้ พูดไปถ้าพูดมาเลย
ผมก็เหลียวบ่เห็นดอกเห็ดดอกพี่น้อง มือมือ หลังมือบัง
พี่น้องสิเห็นได้จังได เก้าจนว่า
แนมยากอีหลีครับถ้ามือเปล่านี่ห้ามเด้อพี่น้อง บ่แนะนำให้ใช้มือขวดครับนอกจากสิมีประสบการณ์ดีๆเพราะขี้เข็บก็หลาย
ประสบ ประสบประสบการณ์เต้นสักขะโยงอะนะ
ประเสบ อันนี้เหยียบครับบ่เห็น เห็ดปวกสายน้ำ เห็ดปวกน้ำแกง
เห็ดปวก
แล้วแต่พื้นที่เพิ่นสิเอิ้นครับ
เห็ดปวกจิก
แม่น
ติละ
อ่ะ บ่เอาก็บ่ได้ดอกพี่น้องเพราะว่ามาเห็นแล้ว เด็ดออก
พี่น้อง
เห็นบ่พี่น้อง
อันแกงแล้วสวยรวยดีได้ล่ะ
แม่นก็แล้วแต่ผู้มักดอกครับพี่น้อง
มักเบิด
เอาเด็ดออกมานี่ โอ้ยเสียงไหมกรอบกรอบ โอ้ยเห็ดไข่กระดอกงามเพราะเห็ดไข่พี่น้องมึง อันนี้ก็ถือว่าสุดยอดคุณภาพคือกันครับพี่น้องนี่ อีพอ
ให้เบาบิดถือกระตา พี่แม่นอยู่สองดอก
เธอ เธอคือบ่เอิ้นเนี่ย
เอิ้น
ปาด
เดี๋ยว พบกับผีกันเด้อ พี่
อุ้ยนั่นเห็ดละโงกครับนั่นพี่น้อง
น้อย
ออกมาออกมา โอ้ย
เฮ็ดกองงามเลย
เอาตัดแต่งขามานี่
ลงตา
วางเลิศวางโดดวางโดดเอ้า โอ้ยมันคักมันเนี่ยพี่น้องมันคักคักแน่ๆเลยมื้อนี้
มีสุเฮ็ดเฮ็ดปวกก็ได้
มีสุกเห็ดเลย
นำเขาแน่อยู่น้อยๆ
แม่น มีแต่ของแซ่บล่ะเอาง่ายๆ เอาออกเลยถุงเท่านั้น
เดี๋ยวถอดรองเท้าบูทออกก่อน
นี่เด้นี่เด้
เออนั่นแหละแต่เฮ็ดไข่ขาวข่อย เอาเล็บเล็บจิกออกมาไป
อุ้ยพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆเลยครับ พี่อีกดอกหนึง โอ้ยหอบเห็ดมาอีกแล้วพี่น้อง เห็ดหยังล่ะเห็ดนาแหละ
ก็อุ๊ย
อุ๊ย
ตกไม่แตก
จังไดจัง
ของดีตกไม่แตก
โอ้นกระตาโจะทับไปเลยเห็ดปวกบ่เป็นหยัง เพราะว่าเห็ดมันอยู่ในคลิปเฮาเบิดแล้ว บ่ต้องจัดให้มันยากเลยครับจับว่างจับว่างจับว่างไปเลย อุ้ยหัวหัวบังเห็ด นี่ครับดอกบานงามๆแดดแดดแดดอิหยัง
อืม
ผมก็บ่กล้าบายแล้วเสียมคมปานนี้แม่เหลี่ยมภาพๆมาหล่นแม่เสียมก็ได้ เห็ดไข่ครับ
เอาแต่อื่นมาอ้างงาทิศปวกเด้อ
เอาบ่ซั่นนี่
โอ้ยก้ม
เอาบ่
เบิ่งขา
ฮะ ตัดอีกอยู่นะ
เอาก็ขาส่วน
<laughs> กลมมุยลุย ห้อยเก่าเพิ่นครับพี่น้อง คาดว่าผมเดาถือได้นี่ห้อยเก่าผู้ใดนี่
ดอกหนึ่ง
ออกยัง หันเป็นแปลนจังซี่ก็สิใช้มือขุดหาได้อยู่พี่น้องเคลียร์หาได้อยู่ แต่ถ้าใบไม้หลายๆนี่ห้ามเลย ตุ่มๆกำลังโผล่ขึ้นจากดินครับ มึงที่ละพี่น้อง อุ้ยมันงามคักซะ พ่ออีแม่เอ้ยมึงขา นี่เปียงพี่น้องอุ้ย อวยกลับแล้วเด้นี่ครับกะย่างกลับเท่าไหร่ยังพ่ออุ้ยพุ่นพุ่นอีกดอกหนึงป๊าดตัว พุ่นไหมแต่ดอกงามๆมึงในเปียงพี่น้องแต่เพ่งบ่เอาแม่นี่แม่
ไม่ใช่เป้าหมาย
บ่แม่นเป้าหมายพะนะ
แล้วเจอกับหอบมา
สาวใจก็หอบมาคือกันครับ
บ่ได้จัดระเบียบวินัยดอก
บ่บ่ต้องจัดดอกวางใส่กระตาเลยคอยมันอยู่ในกระตานั่นว่าแต่บ่เหีย
ตำนี้ล่ะครับพี่น้องหมาน
อือ
คือกันแล้วบ่ได้ บ่ได้เฮ็ดปวกหลายก็ได้
แปะจูหู้กระตาอันห่วงกระตา
ได้บายน้ำเขาอยู่ ไปแล้วหั่นล่ะ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะขอบคุณที่คิดฮอดคิดถึงค่ะสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องขอบคุณทุกๆท่านครับผม
สบายดีอยู่ค่ะ
สวัสดีครับ นี่คือบ่ถือกระตา
บ่ถือดอกให้เจ้าถือ